เข้าสู่คืนที่ สาม แล้วนะคะสำหรับงานสวดพระอภิธรรมศพของนักแสดงตลกโรเบิร์ต สายควัน ที่จากไปอย่างสงบในวัย ห้าสิบห้า ปีด้วยวัณโรคปอด เมื่อคืนนี้ค่ะก็มีแก๊งสามช่า หม่ำ เท่งโหน่ง และตุ๊กกี้ ร่วมเป็นเจ้าภาพ โดยทั้ง สี่ คนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโรเบิร์ต สายควันเป็นหนึ่งคนที่นิสัยดีและก็สร้างเสียงหัวเราะ ทั้งเพื่อนพี่น้องรวมถึงคนดูทุกคน นอกจากนี้หม่ำ จ๊กมกก็เผยว่าได้เคยทาบทามโรเบิร์ตเข้ามาร่วมเล่นหนังที่ตนกำลังจะสร้างด้วยค่ะ
พี่หม่ำ
เออใช่ใช่นะ
ใช่ไหม
บริษัทปล้นค่าฮาไม่จำกัดมหาชน
โอ
อ่าตอนแรก้ติดต่อไว้แล้ว
ยาวแล้วก็ไม่เปิดกล้องไปยังคะ
ติดต่อไปแล้วทีนี้ก็ ยังไม่ได้เปิดกล้องติดต่อคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตก็ไปเสร็จแล้วผมก็จะติดต่อคุณนะ
โอ้ย
โอ้ย
ตอนนี้งาน
ครับเรื่องจริงครับ
ใช่จริง
เรื่องจริงจะเปิดกล้อง พูดคุยกันไปแล้วจะจะเวิร์กช็อปอยู่แล้ว
ๆเรื่องอะไรนะ
บริษัทปล้นค่าฮาไม่จำกัดมหาชนเรียบร้อยหมดแล้วครับไปนั่งคุยที่บ้านกันสองครั้งแล้วทั้งทีมเลยทั้งคุณแจ๊ดพี่คอมทั้งทั้งบอลทั้งทั้งทีมก็เลยทั้งหมดเลย
คุณบอล อ่า
คุณนุ้ย
เออก็ต้องตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักใหม่เลย ก็ต้องทำสิครับ อาจจะต้องต้องเริ่มต้นคิดใหม่เพราะนั้นเขาเป็นคนตัวสำคัญเหมือนกัน
พี่เบิร์ด <laughs> นั่นกูประพาสพี่เบิร์ดน่ารักค่ะส่วนมากพี่เบิร์ดชอบหยอกตุกกี้ชอบหยอกสรีระตัวเตี้ยขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หยอกแต่ว่าถามว่าร่วมงานก็ผิวเผินไม่ได้มีงานประจำกับพี่เขาแต่ว่าเราจะเจอกันตรงทานข้าวทุกทุกเที่ยงที่พี่แกมาเวิร์กพอยต์อะค่ะขอให้พี่เบิร์ดสู่ภพภูมิที่ดีค่ะแล้วก็เราเราจะคิดถึงพี่เบิร์ดตลอดไปค่ะ
ส่วนเรื่องมรดกที่มีดราม่าออกมาก่อนหน้านี้ บอล เชิญยิ้มที่ดูแลโรเบิร์ตมาตลอดก็เป็นตัวกลางระหว่างครอบครัวและฝั่งญาติของโรเบิร์ตออกมายืนยันว่าก่อนโรเบิร์ตเสียชีวิตได้บอกตนไว้ว่ามรดกทั้งหมดนั้นยกให้ครอบครัว ส่วนทางญาติก็โอเคยืนยันไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไร และเรื่องนี้ขอจบเท่านี้ต่อหน้าศพของโรเบิร์ต สายควัน พร้อมทั้งจับมือกันเป็นการยืนยันว่าเรื่องจบลงด้วยดีครับ
งาน ก่อนที่จะถึงวันอาทิตย์ที่เราพี่เบิร์ดจะไม่อยู่พวกเราแล้วคือวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาเรียกมาคุยตรงนี้ ต่อหน้าสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนทุกท่าน คือวันนี้ยังมีอะไรติดค้างหรือว่าใดๆทั้งสิ้น ผมขอเป็นพี่ถุและพี่กิฟต์พี่กระลอก พี่น้องทุกคนขอเป็นส่วนตัวกลาง ในเรื่องทรัพย์สินเรื่องของพี่เบิร์ด ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แต่ที่เป็นของพี่เบิร์ดจากวันนี้เป็นของลูกและเมีย ทั้งหมด
โอเคครับ
พี่โอเคชัวร์นะ
ต่อหน้าพี่ชายเลยครับ
แล้วก็ไม่มีมาโพสต์แขวะหรือว่าอะไรใดทั้งสิ้นโอเคไหม
เคยโพสนะ
เข้าใจเข้าใจไม่พูดถึง
โอเคพี่โอเคพี่โอเคโอเคครับนั้นหลงโอเคแล้วครับโอเคถ้าเกิดเขาไม่โอเคพี่จะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวต่อหน้า
เท่ากับพี่เป็นตัวแทนของญาติ
ใช่ลงที่พี่คนเดียว
คือพี่บอลเขาจะมาทุกวัน มาทุกวันไม่มีไม่มีว่าวันไหนจะไม่มากับฝ่ายญาตินี่ก็ โอเคค่ะพี่ไม่พี่ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ คือ พี่ขอให้ ขอให้เห็นเห็นแก่คนที่นอนอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่พี่ก็เห็นกับพี่ชายพี่กับคุณบอลนะเขา
อย่างเดียวแล้วก็ พี่ก็คิดว่ามัน
เขาเหนื่อยจริงๆเขาช่วยจริง
มันถึงเวลาที่จะต้องยุติแล้ว
ใจหนูเองนะคะ ก็คือว่าขอให้จบเพราะว่าเห็นแก่พ่อ แล้วก็พ่อก็จะไม่สบายใจ ถ้ายังยืดเยื้อกันอยู่ ความสบายใจของพ่อ พ่อบอกตลอดว่าอย่าทะเลาะกัน
พี่ถ้าพี่ได้ยินอยู่พี่อยู่ข้างหลังผม พี่วันนี้จบสิ้นแล้ว ขอให้พี่ดวงวิญญาณพี่นอนตายตาหลับเถอะครับ เพราะวันที่พี่จากไปตาพี่ไม่หลับ พี่เป็นห่วง ทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ผมทายพี่จบสิ้นแล้วพี่เบิร์ด โอเค ทั้งสองฝ่ายจบ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ